เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ้ลูกป๊าของเรานั่นเองนะฮะวันนี้ก็ตามคำขอ FC นะเล่นกันแบบเป็นคอนเทนต์ยาวๆกันไปเลยครับยอดสะสมยอดทุนเราพกมาทั้งหมดเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้แล้วว่าเกมแรกที่เล่นเกมที่เปิดเป็นคาวบอยนะไม่รู้ยอดสะสมเท่าไหร่แล้วแต่ตอนนี้แบบปกติเกมใหม่ผมจะเอาแบบเอามาแค่300อะต่อเกมอะไรเงี้ยแต่นี่คือผมพกทุนมาลุยเลยนะพกทุนมาลุย10เกมยาวเลยนะผมนะกับเกมอาณาจักรจูราสสิกนะครับผมนะหรือว่าเกมไดโนเสาร์นะที่ขอกันมานะโอเคนี่ไงจัดให้แล้วตามคิวเรียงคิวกันเลยครับผมใครที่ขอมาหลังๆก็ รอกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะพกมาที่ 3,188 บาทนะใครพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะผมสำหรับเกมนี้ก็ ค่อนข้างน่าเล่นนะไปครับล้างหน้ากระดานไปที่10 bet บาทนะ bet บาท10หมุนนะ แล้วลุยเลยฮะ เอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยชินกับเกมนี้สักเท่าไหร่อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว bet บาทนะ เอาแล้วทำให้เป็นเกมที่ผมติดใจอีกสักเกมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแล้วมาเลย skip มาเลยครับผม22 บาทนะ เงินรางวัลก้อนโตมาเลยนะจังหวะนี้ จะเรียกไอ้นกซะแล้วแต่มันเป็นไดโนเสาร์นะท่านผู้ชม เจมาครับผม พูดแต่เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะท่านผู้ชม เอาตรงเอฟเฟกต์ดีมากเลยนะ นี่นะคนที่ขอเกมนี้มานะก็พาเล่นแล้วนะมาดูกันเลยฮะ คูณ3อะคูณ4แตกหรือเปล่า คูณ5ว่าไง อุ้ย ช็อกเลยฮะ ไม่ใช่ท่านผู้ชมช็อกผมก็ช็อกฮะ60 บาทนะอุ้ย เอาว่ะ bet บาทนะเนี่ย ยาวแล้วฮะงานนี้ แตกอย่างเดียวเลยฮะ อย่างสวยอย่างนี้แต่งสวยท่านผู้ชมอย่างสวยเลยอะ โอ้โห bet บาทแตกทุกหมุนเลยฮะ เวอร์มากนะ เวอร์มากนะ รวยแล้วมั้งน้องที่ขอเกมนี้มาเนี่ย โอ้โห คุณแตกกันไปถึงไหนเนี่ย27 บาทครับผม หมุนสุดท้ายแตกอีกเปล่า โอ้โหแล้วมาอีกจริงด้วยฮะ ไปครับผมไล่ bet ไปเลยยาวๆผม bet 2ไป แล้วเคมาด้วยแบบนี้ฮะ ยังอยู่ฮะยังอยู่62 บาทฮะสวย โอ้แต่สีสันมันตะการตามากเลยนะใครอยากเล่นตามนะผู้ชมลิงก์ใต้คอมเมนต์นะกดเข้ามาสมัครกันได้เลยนะ อ่ะเริ่มละเริ่มละเริ่มละ เริ่มละเริ่มแปลกๆละท่านผู้ชมเริ่มแปลกๆละ เออมันต้องอย่างนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ สคริปต์บ่อยมากนะตอนนี้เงินรางวัลก้อนโต42 บาทนะ ลุยฮะ ไม่ถอนนะไม่ถอนเราจะไม่ถอนจนกว่าเราจะเล่นครบนะ เราจะไม่ถอนจนกว่าเราจะเล่นครบนะ แล้วเราจะไปลองดูว่า10 เกมสุดท้ายเราจะถอนได้เท่าไหร่โอ้ย โอ้โหคูณ5แตกอย่างเวอร์ฮะ โอ้โหฮะ อุ้ย104 บาท super mega นะ ไม่ต้องถามผมเลยนะว่าเกมอะไรแตกดีนะช่วงนี้ รู้กันอยู่แล้วนะ10แตกมาฮะตอนนี้ โอ้โหไทเซราท็อปแตกมาอีกทีเคมา โอ้ย เกินไปเปล่าเนี่ย อุ้ย แตกอย่างเวอร์ฮะ ไปลอง bet 3นี่อีกสักรอบปังไป ผมอาจจะได้เล่นถึงแค่ bet 5นะเพราะว่าเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อนนะท่านผู้ชม โอ้แต่มันแตกทุกหมุนเลยอ่ะ โอ้โหรวยเลยครับแบบนี้รวยเลยฮะใครอยากรวยรีบเข้ามาเลยฮะ รีบสมัครเข้ามาเลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะแล้วกดเข้ามาเติมเข้ามาเกมไดโนเสาร์ผมบอกเลยว่า ตอนนี้แบบ โอ้ผมว่าเขาแจกแปลกๆว่ะนะผู้ชมรีบเลยฮะใครอยากรวยรีบเลยนะตอนนี้ คูณ4มาอีกฮะดูดิ โอ้โหมาทุกดอกเลยฮะ มาทุกดอกของจริง แตกจนร้องขอชีวิตท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมแตกจนร้องขอชีวิตอะ นี่ไงมาอีกแล้วครับผม เว้นไปทีเดียวแล้วมาอีกครับโหรัวๆฮะ อุ้ย ผมไม่เคยเจอเกมไหนแตกรัวขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เข้ามาเลยนะไดโนเสาร์นะผมบอกเลย ไปฮะ ส่งท้ายกันด้วย bet 5สัก2หมุนแล้วกันไปฮะ โอ้โห2 5หมุนไป นี่ เอ้ย อุ้ย โอ้โหฮะคูณ5ว่าไง โอ้โห ไม่ถึงคูณ5แต่ไม่เป็นไรฮะ116 บาทโอเคนะผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้กันสำหรับใครชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของไอ้ลูกปลาด้วยนะผมนะวันนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโหลิ้นลวนไปหมดเลยนะผมแตกเวอร์เกินนะผมนะ มาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครอยากแตกรัวๆนะกดเข้าสมัครลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมาเล่นเกมนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ